ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีครับคุณจิตตรินครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ถนอมครับ
ครับมีเรื่องอะไรครับ
คือทางผมมีปัญหาที่จะร้องทุกข์เกี่ยวกับหมู่บ้านผมเนี่ยครับ ที่มีคนที่เกี่ยวข้อง กับ ที่ดูแลหมู่บ้านประมาณเนี้ยครับ คือผมจะแจ้งว่า ผมอยากให้เขาเข้ามาดูว่าถนนหนทางเนี่ย ที่ยังไม่ได้ญาต ปูยางมาตอยหรือว่าเทคอนกรีตเนี่ยครับ ยังไม่มีใครเข้าไปดู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถามไม่ได้ความก่อนอยู่ที่หมู่ที่เท่าไหร่
เลยอะครับคุณพี่ครับ ครับ หมู่ที่6ครับ
ตำบล
ตำบลลาดย่าอำเภอเมืองครับ
ลาดย่าเมืองกาญจนบุรีนะ
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นถนนในโครงการของหมู่บ้านหรือเป็นถนนสาธารณะ
ทั้งหมู่บ้านและสาธารณะด้วยครับ
ไม่ต้องแยกออกกันนะต้องแยกออกกันครับ
ครับ
ถ้าเป็นหมู่บ้านส่วนบุคคลเนี่ยราชการเขาไปพัฒนาให้ไม่ได้เป็นเรื่องของหมู่บ้านต้องว่ากันเองทำกันเองไปพัฒนาเอางบหลวงไปทำอยู่ในหมู่บ้านเอกชน
ครับ ครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวก็ถูกตรวจสอบติดคุกกันเลยแต่ถ้าว่าเป็นถนนทางสาธารณะนะครับอันเนี้ย
อืมครับ
ทางเทศบาลนะใช่ไหมตรงนี้อยู่ในเขตเทศบาลใช่ไหมหรืออบต
อบตครับ
อะไรครับ
อบตลาดย่าครับ
ลาดหญ้า
ครับ
ถนนลาดยางแต่ชำรุดอย่างเงี้ยเหรอ
เปล่าครับ บางส่วนก็เทแล้ว บางส่วนก็ยังไม่ได้เทครับ ก็มี งบซ่อมแซมเข้าไปอะเทหินคุกประมาณเนี้ยแล้วก็เอารถเกรมาปาดให้มันใช้ด่านได้ พอฝนตกมาเงี้ย
ไปหมด
น้ำมันก็พัดดินที่เอามาถม หรือว่ามาซ่อมแซมเนี่ยมันก็ลงไปมันก็เป็นทางเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนเดิมอะครับ คุณพี่ ประมาณเนี้ยครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาตอนนี้ผมอายุ31แล้ว
คือ ครับ
ก็ยังไม่ถึงเลยครับ
มันเป็นถนนทางหลวง ชนบทหรือว่ามันเป็นของอบตหรือยังไงอะครับพอรู้ไหมข้อมูลนะ
ใครเป็นเจ้าของเส้นทางนี้คะ
ถนนจากไหนไปไหนที่ว่าเนี่ย
ถนนจาก หมู่บ้านมาที่อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ เป็นถนนชนบทเนี่ยครับ
ทางหลวงชนบทใช่ไหมคะ
ถนนก็น่าจะเป็นของอบต
ใช่
ถ้าอย่างนั้นถ้าอยู่ในความรับผิดชอบของอบตนะ
ครับ ครับ
คือถ้าพอได้งบมาแล้วสมมติว่าถนนอย่างที่เราเห็นในภาพสมมตินะ แล้วก็พอได้งบมาปั๊บก็เอาหินคลุกมาถึงก็เทเอาเลย
ครับ
อืม
แล้วก็บด
ประมา
สักพักก็
ณนี้ครับ
มันก็จะทรุด
ฝนตกน้ำท่วมก็
มันก็เป็นแอ่งเหมือนเดิม
กลายเป็นละลายหายไปหมด
ใช
อืม
จริงๆวิธีการทำถนนพวกนี้ก็ต้องบอกใช้วิธีการเขาเรียกว่ารีไซเคิลคือต้องเอารถมาขูดให้หมดก่อน
่ครับ
ขูดหน้า
ครับ
ขูดปั่นใบหมดเลยครับขูดปั่นใบหมดเลย
ถนนเหรอคะ อืม
นะครับแล้วก็เทลาดยางเข้าไปใหม่อย่างนี้มันถึงจะได้แต่ถ้าประเภทเอามาปะอย่างนี้นะครับเรียบร้อยครับ
แต่บาง
ก็ไม่คงทนสาวร
คุณพี่ครับแต่บางจุดก็ยังไม่เทลาดยางนะครับคุณพี่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจว่าขึ้นอยู่กับงบประมาณนะ
ครับ ครับ
แล้วผมบอกได้เลยนะครับ
คื อผมอยากให้
งบซ่อมเนี่ย พูดเลยครับพูดเลยครับ
อยากจะให้ทางพี่เนี่ยครับประสานงานเขาวิธีเพราะ ลุงผมเนี่ยลุงผมก็แจ้งเข้าไปแล้วเขาก็ไม่ดำเนินงาน
อืม
มาทีครับ ประมาณเนี้ยครับ แจ้งไปหลายทุกรอบทุกรอบทุกรอบเขาก็ไม่มาทำให้ครับ
อืม ครับ อันนี้ต้องเข้าใจข้อจำกัดก่อนนะไม่ใช่ว่ารายการนี้รับเรื่องและประสานแล้วก็ไปทำให้ได้เลยนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำมันในวิธีการงบประมาณนะครับหนึ่งมันเป็นเรื่องของงบประมาณที่จะต้องตั้งล่วงหน้าข้ามปี
ครับ ครับ ครับอันนี้เข้าใจครับ ครับ ครับ
ยกเว้นว่าไปซ่อมเล็กๆน้อยๆมีหลุมมีบ่อเล็กๆน้อยๆไปซ่อมเอาเลยอย่างนี้ได้อันนี้ปัจจุบันทันด่วนอันเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ทางแต่ว่าจะต้องทำกันทั้งเส้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ ผมเข้าใจว่าอย่างคุณบอกว่าอยู่อบต.ลาดย่าอบต.ก็รู้ครับแต่ถามว่าอบต.มีงบประมาณไหมผมก็คิดว่าไม่มี
ใช่
มีก็ไม่พอทำได้นิดๆหน่อยๆถนน2 กิโลทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็รอปีหน้าอีก
ครับ
ตอนเราก็มาทำเพิ่ม
มีงบมา พอมีงบมาก็ไปทำไอ้ส่วนที่เหลือไอ้ที่ทำไปแล้วปีนี้พังอีกแล้ว
ครับ
ใช่
ครับ
มันก็จะสลับกันอย่างเงี้ยใช
มันก็จะกลับมาวนกลับมา
่
มันก็ยังได้เข้ามาครับคุณพี่ ถูกไหมครับยังได้ทีนิดทีนิดอะไรเงี้ยมันก็ยังดีครับ
<laughs> ขอนิดนิดหน่อยๆก็ขอให้ได้
ครับ
ครับ
เอานะผมรับทราบปัญหาตรงนี้ไว้นะอยู่ที่อบต.ลาดย่าหมู่ที่6นะครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลายท่านส่งข้อมูลมาให้ผมส่งภาพถนนลูกรัง
อืม
ถนนดินนะครับทางสระแก้วก็มี ทางภาคอีสานก็มีนะครับถนนไปหัวไร่ปลายนานะครับอยากให้ทำคือไม่ง่ายอะครับ อันนี้ผมก็ต้องบอกว่าถ้าท่านเจอปัญหาแบบนี้ต้องใช้อบต.เพราะเป็นเรื่องของอบต.เป็นเรื่องของท้องถิ่นอบต.เขาก็ต้องจัดลำดับว่าจะพัฒนาก็ทำแผนพัฒนาว่าก็จะทำถนนเส้นไหนก่อนจะทำอะไรก่อนเขาจะทำแผนพัฒนาขึ้นมาและบรรจุไปตามแผนสมมุติว่ามีอยู่10เส้นก็ต้องทำไปทีละเส้น
ค่อยๆทำเพราะว่างบประมาณก็มีจำกัด
ตามงบประมาณ ใช่กับ2ก็คือต้องไปขออบจ.นะครับหรือ3ของบอุดหนุนเพิ่มเติมอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ซึ่งคนเป็นนายกอบต.เนี่ยจะต้องเป็นนักประสานมือ10ทิศนะ
ใช่ค่ะ
1 ประสานนายกอบจ.ของงบประมาณมาช่วยทำพัฒนาให้2ประสานงบประมาณจากส่วนกลางราชการส่วนกลาง นะครับอย่างนี้ถึงจะทำให้ท้องถิ่นพัฒนาแต่ถ้านั่งรอคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะช่วยนะ
คงจะไม่ได้แก้ไขเพราะว่าในพื้นที่ก็มีหลายถนนหลายสายเหลือเกิน
หลายสาย
แล้วก็ทยอยกันผุพังกันไป ตามกาลเวลา
ครับ
นะคะ คุณกสินบอกว่าขอพิกัดชัดเจนถนนที่ชำรุดนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะแจ้งกลับไปให้
เมื่อกี้บอกไปแล้วล่ะครับที่
จะประสาน หมู่6อบต.ลาดย่านะคะคุณกสิน
อบต.ลาดย่านะครับ
ค่ะ
นะครับปัญหาถนนหนทางการสัญจรยิ่งในฝนตกน้ำท่วมช่วงนี้ก็ทำให้ หลายจุดหลายพื้นที่ก็ประสบปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ นะฮะ